Hi Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเซโตะวันนี้ครับคุณก็อยู่กับ deck โปรไฟล์การ์ดไฟแวนการ์ดเนาะก็ ไม่ได้อยู่กับยูกิแต่อย่างใดครับ วันนี้ หมดไฟกับยูกินะช่วงนี้ meta ค่อนข้างดุเดือด แต่ไม่เป็นไรครับเรากลับมาที่เกมอีกสักเกมหนึ่งอย่างแวนการ์ดกันดีกว่า ก็เป็นการ์ดเกมที่ผมเล่นมาค่อนข้างจะนานในระดับหนึ่งแล้ว โดยในอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ D Series เนาะ ก็ สำหรับ deck นี้ก็เป็น deck ที่เรียกว่าค่อนข้างจะรับแขกนะครับสำหรับ ตัวของ Dragon Empire กับ Dragonic Overlord เนาะก็ ตัว deck อ่ะมันค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่นที่มาเล่น Dragon Empire แหละเพราะว่า อ่า ไอ deck ยูจีนนะครับ มันก็เสียมันก็ใช้ของเล่นเยอะ ส่วน deck เนวาน่าเนี่ยมันก็ปูบอร์ดเยอะเนาะมันก็ต้องใช้คอร์ดอะไรเยอะนิดนึง แต่ deck นี้เนี่ยอ่ะมันเป็น deck แนว Ultimate Vanguard เนาะมันมันก็ ค่อนข้างจะคุ้นมือกับผู้เล่นคางเยโร่เก่าๆ แน่นอน แล้วก็ พูดตามตรงเลยว่าใน deck นี้เนี่ย แทบไม่ใช้อ่าถ้าไม่นับพวก พี จี กับ trigger เนี่ย แทบไม่ได้ใช้ของจาก บี ที และ ที ดี เลยกับพวก บี ที ศูนย์หนึ่ง เนาะใช้แค่สองใช้แค่ของ ศูนย์สอง เกือบล้วน โอเค เดี๋ยวเรามีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกก็คือ ride line เนี่ย ตามที่เห็นเลย อันดูเริ่มหลัง ได้จั่วบ้านะครับ โดนเนฮาเลน ride ทับ จ่ายหนึ่งเขาหา เกรดหนึ่งหนึ่งใบขึ้นมือ เนฮาเลนนะครับ โดน Overlord ride ทับ ไหลลงช่อง rear แล้วก็ตัว Overlord เนาะ ก็จะเป็นตามนี้เดี๋ยวขอเก็บ ride line ออกไปข้างๆกันก่อน เพื่อความ สะดวกในการจัด position อะไรเล็กน้อย อ่ะเอาไว้ตรงตรงนี้ก็แล้วกัน อย่างแรกเนี่ยเกรดสามที่เราจะยัดกันมาก่อนเลยก็คือตัวของ Overlord นั่นเอง ด้วย Vanguard หลักเราเป็น Overlord เนาะมันก็เป็นตัวทำ Persona นั่นแหละ แล้วก็มีเทคนั่นคือช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อตี เมื่อตี rear guard คู่แข่งครับ คู่แข่งไม่สามารถ call มือลงมาการ์ดได้ ก็ไปเทคหนึ่งเมื่อตีฮิตอะไรก็ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับผม จ่ายหนึ่ง blast ทิ้งมือหนึ่งใบ stand ตัวเองละได้ลบหนึ่งนะครับ ก็ พูดตรงๆเลยว่า deck นี้เนี่ยตีเอา ตี ตีหนึ่ง turn ได้ turn ละสามได้เนี่ยค่อนข้างจะรีดกองได้มันอยู่พอสมควร แล้วก็ใบถัดมาครับใบนี้เป็นตัวตีนะครับกับ Volcanic Gun Dragon นะครับ เทคใช้งานง่ายมากแค่ฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าครับ บวกห้าพันเวลาตี ก็ อะไรเนี่ย ก็ มันใช้งานง่ายแล้วก็เป็นตัวตีค่อนข้างหนักเลยก็คือ อ่ะตีด้วยตัวเองอ่ะสิบสิบแปด หรือ turn Persona ก็ออกยี่แปดแล้วถ้าโยนโยน trig ให้ก็ตีสามแปด ใช้งานง่ายมากก็ ใส่มาสี่ หรือจริงๆ ตรงนี้ อยากจะไปใส่ไอตัวไทเซราท็อปที่บอกว่าบอร์ดเขามีแค่สองใบบวกขีก็ได้ ถัดมาครับเป็นเนฮาเลนนะครับเนฮาเลนก็มี text ในช่อง rear นะครับผมก็คือ ถอด soul หนึ่งครับ active เอ้ย active หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับถอด soul หนึ่ง เลือก Overlord ของเรานะครับ ตัวมันและ Overlord เนี่ยบวกคนละห้าพันแล้วมันบอกว่า ตรงนี้มันบอกว่า ถ้า vanguard ของเราติด Overlord ในชื่อการ์ดนะครับ unit นี้และ vanguard ของเราทั้งหมด บวก ห้าพัน เพราะงั้นถ้าใช้กับ Legion มันก็จะบวกหมื่นเนาะสำหรับใครที่เล่นพรีเมียม แต่คงแต่คงไม่มีใครเอาไปใช้ ละมั้ง ใบถัดมานะครับใบนี้เป็นตัวไล่หวดคู่แข่งเหมือนกันครับ Berserk Dragon Berserk มี text ก็คือเมื่อตีง่ายๆเลย van Overlord บวก ห้าพัน ตี สิบห้า แล้วก็ หลังจากนั้นครับเราสามารถจ่ายหนึ่ง blast เพื่อยิงเกรดสองหรือต่ำกว่าบนบอร์ดคู่แข่งได้ ก็ ไว้ยิงตัดตัวเซฟไว้ยิงตัดตัวแถวหลัง พวกแถวหลังตัวสำคัญสำคัญของคู่แข่งเนี่ยแล้วก็เอามายิงตัดเล่นได้ น้องก็ใส่มาสี่ใบเลย ถัดมาครับอันนี้จะพวกเกรดหนึ่งจะเป็นตัว support deck ละ ใบแรกครับใบนี้เป็นใบ คืนของเล็กน้อยนะครับกับมังกรนินจาโทงันจิราชินะครับราชิบอกว่า ก็เมื่อถูกทิ้งใน turn เราครับผม จะ main phase battle phase ride phase ก็ได้นะครับ เอามันยัด soul ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่า หลักๆก็คือ deck นี้มันแทบจะทิ้งมือได้ทุก turn อยู่แล้วเพราะ Overlord ถ้าตีฮิตปุ๊บมันทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาได้เลย เพราะงั้นเนี่ยเราก็อยากได้อะไรคืนบ้างอะอย่างน้อยทิ้งนี่ไปปุ๊บ มันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่มันเป็นเป็น cost ให้เนฮาเลนก็ได้ หรือมันจะไปเป็น cost ให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ที่เราก็ใส่มาในนี้เหมือนกัน อ่ะพูดถึง เพื่อนมันที่มันจะไปเป็น cost ให้นี่ครับผม เอ็น เท็น นะครับ ต่อ boost hit อะไรก็ได้ถอด soul retire ตัวเอง จากนั้นชี้ unit ของเราหนึ่งใบครับบวกหมื่น ก็ เอาไว้ต่อ boost หลัง van เนาะเวลาแบบ van เราตีข้าง ตีฮิตนี่จ่ายหนึ่งบาทอ่ะทิ้งมือหนึ่งถอด soul ปุ๊บ เราจะไปชี้นี่บวกหมื่นก็ได้ไปชี้นี่บวกหมื่นก็ได้หรือจะไปชี้ Berserk บวกหมื่นก็ได้ได้เหมือนกัน ค่อนข้างเก่งเลยใบนี้ ถัดมาครับก็จะเป็น หลวงพ่อโกโจนะครับหลวงพ่อเอาไว้ counter charge หลักๆก็ เหมือนเดิมครับต่อ boost หลัง van ก็ ใบนี้มีเทคก็คือ เมื่ออ่า boost van นะครับ hit retire ตัวเองหงาย dam ก็ไว้ต่อ boost หลัง van เนาะ deck นี้ส่วนใหญ่เกณฑ์หนึ่งต่อ boost หลัง van หมดแหละ <laughs> ไม่ต้องกลัว แล้วก็อ่ะอันเนี้ยเป็นของจากชุดศูนย์หนึ่งที่ใส่มาแล้วรู้สึกว่ามันค่อนเข้ามันค่อนข้างจะเข้ากันได้ดี กับ มังกรนินจาเทนชะสตรีทเนาะมี skill ก็คือ เมื่อ boost ครับผมตี hit hit อะไรก็ได้จ่ายหนึ่ง blast retire ตัวเองแล้วก็ search หาหน้าเหมือน van ขึ้นมือครับจากนั้นสับกอง แล้วก็ พี จี เนาะเป็นใบกัน เป็น พี จี ไม่ทิ้งมือ over นะครับสำหรับ Dragon Empire ก็ดักไวด้าเท่านั้นครับผม ก็ใส่มาหนึ่งใบเนาะใส่มากกว่านี้ไม่ได้ น่าจะโดนจัดเรียก
No!
trigger ของ deck นี้พูดตรงๆเลยว่าใช้เจ็ดคีไปเลยครับผม front ไม่เอานะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราใช้ใส่คีมาเยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างจะตีกดดันคู่แข่งได้ค่อนข้างดี เวลาแบบ van ตีข้างปุ๊บออกคีโยน van ก่อนเลย แล้วก็ตี van อีกทีนึงอะไรอย่างงี้ ถ้าได้ออก trigger ก็โยนให้ rear แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Dragon Empire เนาะมือมันค่อนข้างจะน้อยด้วยแหละในระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนใหญ่เราเราไม่ค่อยโปรยแผงหลังอะไรลงมาอยู่แล้ว ก็จะใส่เป็น draw trigger มานะครับ draw เพิ่มมือให้เราได้หนึ่ง สอง เป็น cost ให้ Overlord ทิ้งได้ด้วย ก็เลยใส่มาเต็มเหมือนกัน แล้วก็ heal trigger ครับ เป็น heal อะไรอะไรก็ได้ จัดมา ก็ heal trigger ตอนนี้มันยังไม่มีเทคอะไร แต่อนาคตมันก็จะมีเทค ก็ตอนนี้เอาเป็นลายอะไรก็ได้ไปก่อน อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวน้องไดโนเสาร์ แต่ใครอยากใส่อ่า heal ลายมิโกะก็ได้นะครับ อยู่ใน ที ดี อันนี้จะอยู่ในสองอันนี้จะอยู่ในอ่าหนึ่งนี้ อันนี้ อันนี้จะอยู่ในอ่า B T ศูนย์หนึ่ง ส่วนคีไลน์ส่วนอ่า critical line มิโกะก็จะอยู่ใน ที ดี เนาะ ก็ใครใครอยากใช้ลายอะไรก็ตามสะดวกเลย โดยรวม deck มันก็ไม่ได้มี combo อะไรมาก มันก็แค่เอาแบบเอาไอ้พวกนี้ไปต่อหลัง van แล้วก็ตี ตีข้างเพื่อให้ฮิต แล้วก็ทำ text แล้วก็ตี van ต่อ แล้วหลังจากนั้นก็ไอ้พวกนี้ก็จะรับผิดชอบงานที่เหลือคือการไล่ตีต่อ แค่นั้นเอง ก็ deck เนี้ยอย่างที่ว่าอะไรมันค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เล่น Dragon Empire เนาะที่แบบไปเจอเนวาน่ามาที่มันต้องเน้นการปูบอร์ดอะแต่มือไม่ค่อยมีให้เล่น หรือแบบ deck ยูจีนที่มีแต่ retire มันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแรงๆให้เล่นเนาะก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Adios จ้า